สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างไก่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาทำคลิปซ่อมนะครับตัว iPad ตัวนี้เป็น iPad Gen 7 นะครับเพราะว่าตัวนี้อาการเนี่ยตอนนี้นะครับเจอซ่อมบ่อยมากๆก็เลยถือโอกาสนะครับถ่ายคลิปไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPad รุ่นนี้อยู่นะครับเป็น iPad Gen 7 แล้วเจอปัญหาของเครื่องติดดับโลโก้แบบนี้นะครับเอาไว้ให้ดูนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับ iPad Gen 7 ตอนนี้เจออาการซ่อมเนี่ยแทบว่าจะเป็นโรคประจำตัวของมันเลยนะครับเพราะว่าเจอซ่อมอาการเดิมๆซ้ำๆเป็นแบบเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดดับโลโก้แบบนี้หรือใช้อยู่ดีๆเครื่องดับไปเลยนะครับจะเป็นค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้โดยปกติเนี่ยเวลาเราเจอปัญหาของเครื่องติดดับแบบนี้เราจะต้องนำเครื่องเนี่ยไปอัปเดตหรือว่าลงโปรแกรมผ่านโปรแกรม iTunes ก่อนนะครับเพื่อจะตัดปัญหาเรื่องของการที่ซอฟต์แวร์มีปัญหาหรือเปล่านะครับแต่ตัวเนี้ยผมได้ทำการลงไปแล้วตัวโปรแกรมเนี่ยก็แจ้ง Error ขึ้นมาเป็น Error 4013 นะครับก็เลยตัดประเด็นเรื่องของการมีปัญหาที่ตัวซอฟต์แวร์ไปได้เลยนะครับทีนี้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้คือเรายังไม่ได้แกะเครื่องนะครับปัญหาเบื้องต้นหลังจากทำซอฟต์แวร์แล้วขึ้น Error Code นี้นะครับ4013 ก็มีความเป็นไปได้ตรงที่ชิปหน่วยความจำมีปัญหาหรือว่าตัว CPU ที่ใช้อ่านค่านะครับของตัวชิปหน่วยความจำเนี่ยอาจจะเกิดมีปัญหาหรือว่าลายวงจรจุดนั้นๆเกิดปัญหาเลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถดึงไฟล์ขึ้นมาทำให้เครื่องเนี่ยเกิดอาการติดดับแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปจังหวะที่ผมลงโปรแกรมให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยคือผมลองแล้วมันขึ้นโค้ด4013ฉะนั้นเลยตัดประเด็นเรื่องการทำซอฟต์แวร์ไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าบางท่านจะบอกว่าทำไมเครื่องติดดับทำไมถึงแกะซ่อมเลยทำไมไม่ลงโปรแกรมก่อนก็ต้องแจ้งไว้เลยว่าทางเราเนี่ยได้ลองลงแล้วนะครับลงแล้วมันไม่ผ่านนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะเครื่องนะครับดู วิธีการซ่อมได้เลยโอเคทีนี้วิธีการซ่อมนะครับก่อนที่เราจะแกะเครื่องมาซ่อมเนี่ยรุ่นนี้มันจะต้องมีการแกะตัวทัชสกรีนนะครับแล้วก็ถึงจะเอาหน้าจอออกแล้วก็จะเอาเมนบอร์ดเนี่ยขึ้นมาทำการซ่อมได้นะครับทีนี้วิธีการแกะของเราเดี๋ยวเราจะเอาตัวเครื่องเนี่ยไปวางไว้ที่เตาทำความร้อนนะครับอุณหภูมิที่ผมใช้ก็น่าจะประมาณ80องศาเพื่อให้กาวเนี่ยตามขอบเนี่ยมันอ่อนตัวแล้วเราจะได้แกะได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเอาไปวางที่เตาทำความร้อนนะครับเราก็จะทำการแกะหน้าจอออกมาได้เลยนะครับแต่เวลาแกะเนี่ยเราจะใช้แผ่นพลาสติกนะครับบางๆ ในการแซะเข้าไปนะครับรูดกาวตามขอบออก โอเคครับตอนนี้เราก็ยกชั้นทัชสกรีนนะครับขึ้นมาได้แล้วทีนี้ก่อนจะเอาหน้าจอออกนะครับเราก็ต้องไขน็อตนะครับจะมีอยู่ 4 จุดนะครับ ที่ไขยึดตัวหน้าจอไว้นะครับ ก็ไขออกก่อน โอเคครับพอไขออกแล้วนะครับ เราก็ยกหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดที่ตัวบอร์ดนะครับ เป็นน็อตฝาครอบ sink ที่ใช้กดตัวสายแพรหน้าจอทัชสกรีนไว้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของตัว sink ที่ใช้กดตัวสายแพรไว้นะครับ โอเคครับเท่านี้เราก็เอาตัวหน้าจอกับทัชสกรีนออกมาได้แล้วนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเอาหน้าจอออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมายกตัวเมนบอร์ดนะครับออกจากตัว body นะครับ เพื่อที่จะเอามาทำการซ่อม โอเคเท่านี้เราก็เอาตัวเมนบอร์ดนะครับขึ้นมาได้แล้วนะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวเมนบอร์ดของ iPad Gen 7 นะครับ จะมีเป็นลักษณะนี้ ตัว IC ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ใต้ sink ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เห็นนะครับ ว่าตัวเมนบอร์ดของ Gen 7 นะครับ iPad Gen 7 ด้านในจะมีอะไรบ้าง โอเค พอแกะ sink ออกนะครับ เราก็จะเห็นต่างๆนะครับ CPU ชุดหน่วยความจำนะครับ อันนี้เป็นชุด Wi-Fi สัญญาณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก IC Power นะครับ ระบบจ่ายไฟต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นชุดตู้ชาร์จนะครับ แพสายชาร์จชิป Wi-Fi จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมแยกตัว body นะครับออกไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเช็คที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ซึ่งตัวนี้อาการที่บอกของ iPad Gen 7 เนี่ย ปัญหาที่เจอนะครับ เครื่องที่มีอาการใช้ไปแล้วอยู่ดีๆติดดับดับเองนะครับ มีปัญหาบ่อยก็คือคำสั่งจากตัว CPU นะครับ ตัวนี้คำสั่งต่างๆเนี่ยบางลายหรือว่าลายวงจรบางลายในใต้ CPU เนี่ยมีปัญหา หรือหนักสุดก็คือเกิดจากตัว CPU เนี่ยมีปัญหาไปแล้วนะครับ ซึ่งถามว่าเปลี่ยนได้ไหมณวันนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ต้องใช้ CPU เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็น A10 ของ iPad Gen 7 นะครับ มันจะเป็น CPU ที่เขาเรียกว่า A10 ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถ้าตอนนี้ Gen ปัจจุบันน่าจะเป็น A10 A16 แล้วนะครับสำหรับเป็นพวกของiPhone 15 นะครับ ณ วันนี้นะจะเป็น A16 แล้ว แต่ว่าของ Gen 7 เนี่ยใช้ที่เป็น CPU ที่เป็น A10 อยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะมีปัญหา แต่ก่อนที่เราจะยกเนี่ยเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราจะวัดลายวงจรเบื้องต้นนะครับ รอบๆของมันเนี่ยว่ามันมีลายไหนที่มันมีปัญหานะครับ หรือว่าวงจรขาดไปหรือเปล่า ถ้ามีเจอปัญหาก็เราก็จะยกทำลายใต้ขาตรงนี้นะครับ ใต้ CPU เนี่ยใหม่เลย แต่ถ้าเกิดวัดแล้วยังสมบูรณ์อยู่อาจจะต้องไปดูที่ชุดหน่วยความจำตรงนี้ เพราะว่าเครื่องติดดับแล้วก็อัพเข้าไปเนี่ยมัน error 4013 นะครับ อันนี้ก็คือหน่วยความจำที่เป็น 64 กิก 128 32 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเป็นชิปตัวนี้เลยนะครับ ก็คือลักษณะมันเนี่ยไม่ว่าความจุจะเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ 16 กิกถึง 1 TB เลย ขนาดเนี่ยมันจะเท่ากัน แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ gen ของหน่วยความจุของรุ่นนั้นๆ ว่ามันทำมาสูงสุดที่เท่าไหร่ ซึ่งของ Gen 7 เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะได้มากสุดที่ 256 กิกนะครับ ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมคุ้นๆว่ามัน 256 กิกหรือว่า 512 นี่แหละ แต่ส่วนมากที่เจอเนี่ยน่าจะประมาณ 128 ถึง256 จะประมาณนั้นนะครับของที่เป็น gen นี้ ซึ่งหน้าตามันเหมือนกันก็จริงนะ แต่ว่ามันใช้ร่วมกันได้ไม่ทุกรุ่นนะครับ มันจะเป็นของ เทคโนโลยีของเจนนั้นๆนะครับซึ่งยุคนี้ของ iPad Gen 7 ก็น่าจะประมาณนี้ 128 ถึง 256 นะครับ โอเคครับหลังจากที่เช็คลายวงจรเบื้องต้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดจากลายคำสั่งใต้ CPU นะครับเพราะว่ารุ่นนี้สำหรับ iPad Gen 7 เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับที่ลายใต้วงจรของ CPU เนี่ยเกิดปัญหาหรือตัว CPU เองเนี่ยเกิดปัญหาเองนะครับฉะนั้นวิธีซ่อมนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องยก CPU ออกมาเช็คลายเบื้องต้นแก้ไขลายที่มีปัญหาแล้วก็วางกลับลงไปนะครับเพราะว่าเราจะยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะถ้าเกิดเคสนี้นะครับถ้าไม่เสียหายถึงชุดหน่วยความจำเนี่ยเท่ากับว่าข้อมูลเนี่ยจะยังอยู่ครบถ้าลูกค้ายังไม่ได้ไปล้างข้อมูลหรือว่าไปลงโปรแกรมใหม่นะครับแต่เท่าที่ผมลองเนี่ยมันลงแล้วมันเด้ง Error 4013 เลยนะครับคิดว่าข้อมูลลูกค้าเนี่ยน่าจะยังอยู่ครบนะครับฉะนั้นเคสนี้นะครับที่เกิดอาการประมาณนี้มาสำหรับที่ลูกค้าต้องการเรื่องข้อมูลเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้เนี่ยตีซะเป็น 50-50 ดีกว่าครับจะได้ทำใจเผื่อไว้นะครับแต่ว่าเท่ากับเครื่องนี้ที่เช็คเบื้องต้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะมากกว่า 50% ที่ข้อมูลจะอยู่นะครับ ทีนี้นะครับวิธีซ่อมเดี๋ยวเราจะทำการยกชิป CPU นะครับมาแก้ไขลายวงจรที่มีปัญหานะครับทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะยกตัวชิป CPU เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแปะตัวนี้จะเป็นก๊อตเทปนะครับป้องกันความร้อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนที่ระหว่างที่เราทำเนี่ยมันไปโดนตัว IC ตัวอื่นนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะยกชิป IC เนี่ยขึ้นมาเดี๋ยวเราจะต้องทำการเก็บกาวอีพ็อกซี่นะครับที่เขาเคลือบไว้ตามตัวใต้ชิป IC เนี่ยเพื่อที่จะเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยจะให้มันไม่ไปเกี่ยวเอา IC ตัวเล็กๆที่เป็นตัว C ตัว R ตัว L เนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับเราต้องทำการเก็บกาวก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเก็บกาวนะครับตามขอบตัว CPU เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการ ยกชิปนะครับขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นนะครับขั้นตอนการยก ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นชิป CPU ที่เราจะทำการยกนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ยกตัว CPU นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้ามองดีๆนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นขาลายวงจรเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมวาง CPU แยกไว้นิดนึงรอให้มันเย็นนะครับถ้ามองดีๆเราจะเห็นที่เป็นขาวๆนะครับอันนี้ก็คือลายวงจรทั้งหมดนะครับของคำสั่งที่ CPU เนี่ยจะต้องทำการจัดการนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับทีนี้นะครับหลังจากที่เรายกชิป CPU ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาด นะครับตะกั่วที่ตัวเมนบอร์ดแล้วก็เก็บรายละเอียดกาวที่มันยังหลงเหลืออยู่นะครับให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้นะครับเราก็ต้องค่อยๆใช้ปลายหัวแร้งเนี่ยที่หัวมันจะค่อนข้างที่จะเล็กมากๆนะครับแบบนี้ค่อยๆเก็บตะกั่วนะครับเก็บกาวที่มันหลงเหลือหรือว่าที่มันในส่วนที่เรา ไม่ได้ใช้นะครับที่มันจะมาขวางตัวจังหวะที่เราวาง IC ลงไปเนี่ยเอาออกให้หมดนะครับแต่ขั้นตอนนี้มันต้องค่อยๆทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหัวแร้งเนี่ยความร้อนไม่ถึงนะครับหรือว่าผิดพลาดมันอาจจะทำให้ลายใต้ที่บอร์ดเนี่ยลายที่บอร์ดเนี่ยเกิดอาการขาดหรือว่าหลุดออกมานะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเก็บตะกั่วนะครับเก็บกาวที่มันหลงเหลือเล็กน้อยนะครับออกแล้ว ตอนนี้ขั้นตอนที่บอร์ดก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้จุดต่อไปที่เราต้องทำนะครับเราอาจจะต้องสีดำๆที่ตัวชิป CPU เนี่ยอันนี้คือกาวอีพ็อกซี่ที่มันหลงเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปทำความสะอาดเก็บกาวแล้วก็ไปบอลสร้างขาให้มันใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาวางกลับไปคืนที่ตัวเมนบอร์ดนะครับแล้วเราก็จะมาเปิดเครื่อง test กันอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับลายวงจรที่บอร์ดเรียบร้อยนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการนะครับขาของชิป CPU นะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูกล้องดูใกล้ๆนะครับที่เห็นขาวๆนั่นคือลายวงจรทั้งหมดที่ต้องใช้นะครับดำๆที่เราเห็นก็คือกาวอีพ็อกซี่ที่จากโรงงานเนี่ยเขาเคลือบนะครับเพื่อป้องกันเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวชิป IC นะครับทีนี้วิธีเราที่เราจะเอากาวนี้ออกนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะเล็กมากๆเราก็จะใช้ตัวน้ำยานะครับน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาละลายนะครับละลายกาว CPU โดยเฉพาะนะครับมันจะเขียนที่ออกแบบมาสำหรับใช้ละลายกาวของ CPU วิธีทำก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็จะเอาตัว CPU นะครับลงไปแช่น้ำยาไว้รอให้กาวนะครับมันอ่อนตัวแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเขี่ยออกนะครับทีนี้เวลาออกเนี่ยเราจะใช้ตัวที่เป็นแปรงนะครับมันจะมีแปรงปลายอ่อนปลายแข็งแล้วก็แปรงที่เป็นปลายลวดนะครับที่นึงแต่ว่าปลายลวดเนี่ยเราจะใช้ค่อนข้างน้อยนะครับขึ้นอยู่กับกาวซึ่งบางเครื่องเนี่ยแข็งมากบางเครื่องเนี่ยอ่อนนะครับหลุดง่าย
จอมีโอกาสเสียไหม
โอเคครับหลังจากที่เรานะครับจุ่มน้ำยาแล้วก็ใช้แปรงถูนะครับ สังเกตได้เลยนะครับดำๆที่เราเห็นเมื่อกี้หายไปค่อนข้างที่จะเกือบหมดแล้วนะครับเหลือตามขอบนิดหน่อยนะครับ ขาวๆตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวกล้องมันจะไม่โฟกัสนะครับขาวๆตรงนี้ก็จะเป็นลายวงจรตามที่บอกก็คือเป็นขาตะกั่วซึ่งมันเล็กมากๆนะครับจริงๆน่าจะมีแบบ โอ้เป็นหลักร้อย200ขาเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเอา CPU นะครับไปละลายกาวแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับสังเกตได้เลยนะครับขาตัว CPU จะขาวใสแบบนี้เลยนะครับไม่มีสีดำหลงเหลืออยู่เลยนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำการสร้างขาตะกั่วเนี่ยให้ตัวชิปเนี่ยใหม่นะครับทีนี้วิธีสร้างขานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมไม่เห็นนะครับ วิธีสร้างขานะครับเดี๋ยวเราก็จะมีตรงนี้นะครับที่มันเป็นแท่นเขาเรียกว่าแท่นบอลขาสำหรับ CPU โดยเฉพาะนะครับทีนี้พอมีแท่นปุ๊บนะครับมันก็จะมีแผ่นเพจนะครับของ CPU ของแต่ละเบอร์นะครับ A10 A11 A9 นะครับมันจะใช้ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าขาเนี่ยสังเกตได้ว่าขาเนี่ยมันจะต่างกันนะครับฉะนั้นตัวนี้ที่เราจะทำนะครับก็จะเป็นเพจ ของ CPU ตัว A10 นะครับตัวนี้ A10 เราก็จะเอาตัว CPU นะครับมาวางแบบนี้เลยมันจะเป็นตำแหน่งของมันที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการสร้างขานะครับจริงๆมันมีเพจบอลอีกประเภทหนึ่งนะครับที่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมลงทุนซื้อเครื่องมือตรงนี้ออกมาเพราะว่ามันจะทำให้งานเราค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ออกมาที่จะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเวลาบอลเนี่ยถ้าขยับนิดนึงนะครับขาตะกั่วเนี่ยมันจะล้มนะครับเราจะต้องทำการเก็บกาวใหม่ฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะซื้อเครื่องมือในการบอลขามาเลยนะครับ หลังจากเอา ตัว CPU นะครับมาวางที่แท่นเรียบร้อยนะครับเราก็จะตัวเพจนะครับมาวางให้มันตรงบล็อกพอวางตรงบล็อกปุ๊บนะครับตำแหน่งนะครับของรูตะกั่วนะครับมันก็จะอยู่ตรงเป๊ะกับตัว CPU เลยนะครับทีนี้ที่มันจะต้องใช้บล็อกเนี่ยคือเพจเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสขยับนะครับเวลาเราบอลขาเนี่ยมันก็จะออกมาสวยเรียบร้อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสมอกันนะครับ ทีนี้พอเราวางตำแหน่งเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ตะกั่วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าตะกั่วเหลวนะครับก็คือจริงๆมันก็ตะกั่วประเภทเดียวกับพวกเส้นลวดที่เราใช้เชื่อมอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าที่เราต้องใช้ตะกั่วเหลวเนี่ยมันจะปาดแล้วมันจะลงไปตามร่องที่เราที่แผ่นเพจนะครับทำไว้นะครับเราก็จะปาดแบบนี้นะครับให้มันเข้าไปในรูของช่องเพจนะครับเราก็จะปาดไปให้ทั่วแบบนี้นะครับพอปาดเสร็จปุ๊บนะครับเราจะใช้ผ้าทำความสะอาดนะครับเก็บพวกตะกั่วที่มันล้นออกมานิดนึงนะครับก่อนจะใช้ความร้อนเป่าเดี๋ยวเราจะส่องดูตัวขามันสักเล็กน้อยนะครับว่ามันตะกั่วเนี่ยมันเข้าไปตามตำแหน่งที่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับเพราะบางทีเราจะต้องส่องกล้องดูนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ละเอียดมากๆนะครับโอเคพอเราปาดตะกั่วเหลวนะครับเข้าไปเรียบร้อยแต่เราก็จะใช้ตัว hot air ที่เป็นความร้อนนะครับตัวเป่าลมร้อนเป่าให้ตะกั่วนะครับมันละลายแล้วก็สร้างขาขึ้นมานะครับ โอเคครับเท่านี้ก็ขั้นตอนการสร้างขาตะกั่วนะครับให้กับตัวชิป CPU เนี่ยเรียบร้อยนะครับจริงๆมันค่อนข้างจะเล็ก นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่นี่คือขาวๆที่เราเห็นนะครับสังเกตได้ว่ามันจะ เรียบนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำ ตัว CPU เนี่ยไปวางให้กับตัวเมนบอร์ดแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง test กันครับว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยเกิดจากลายวงจรใต้ขาของ CPU อย่างที่เราวิเคราะห์หรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำตัวชิป CPU นะครับวางคืนให้กับตัวเมนบอร์ดครับอันนี้หลังจากวาง IC ลงไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องส่องกล้องนิดนึงเพราะว่า จะต้องดูตำแหน่งของ ตัว IC นะครับให้มันอยู่ตำแหน่งที่ตรงไม่เบี้ยวซ้ายไม่เบี้ยวขวานะครับ โอเคหลังจากที่เราวางตรงตำแหน่งแล้วนะครับเราก็จะใช้ตัว Hot Air นะครับเป่าเพื่อที่จะให้ขาเนี่ยระหว่าง CPU กับตัวบอร์ดเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับ โอเคเรียบร้อยอันนี้ก็เสร็จขั้นตอนในการวางชิปตัว CPU นะครับกลับคืนที่ตัวเมนบอร์ดแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอตัว เมนบอร์ดแล้วก็ชิปเนี่ย เย็นนะครับเข้าสู่อุณหภูมิปกติแล้วเดี๋ยวเรานำไปประกอบเครื่อง test กันอีกทีหนึ่งครับว่า จุดที่เราทำไปเนี่ยเครื่องจะกลับมาเปิดติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับตัวบอร์ดก็เย็นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะนำตัวเมนบอร์ดเนี่ยไปประกอบเข้ากับตัว body นะครับแล้วก็หน้าจอเพื่อที่จะเปิด test กันนะครับว่าเครื่องสามารถนะครับกลับมาเปิดติดใช้งานได้ตามปกติหรือยังนะครับซึ่ง Gen 7 เนี่ยสังเกตเลยนะครับที่เรามีเครื่องมือพร้อมในการทำ CPU เนี่ยเพราะว่ารุ่นนี้โรคประจำตัวของมันเลยก็คือลายวงจรใต้ CPU เนี่ยชอบจะมีปัญหานะครับ
หน้าจอหนูเป็นไรไม่รู้อะ หน้าจอแข็งมากครับ ซื้อใหม่ดีกว่า
โอเคอันนี้นะครับผมก็จะไขน็อตแค่บางตำแหน่งนะครับแล้วก็สายแผ่แค่บางจุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ test ก่อนนะครับว่าเครื่องเปิดติดหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องเปิดติดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันจะมีอาการค้างโลโก้แล้วก็ติดดับไปเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับ นะครับอาการติดดับเมื่อกี้นะครับที่เราเจอปัญหาก่อนที่เราจะทำการซ่อมนะครับตอนนี้ก็หายไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่าพอดีอันนี้นะครับแบตมันน่าจะหมดพอลูกค้านะครับ ใช้งานน่าจะเปิดให้มันค้างจนแบตเตอรี่มันน่าจะมีปัญหาเอ้ยไม่ใช่มีปัญหาครับเปิดใช้งานนะครับจนมันค้างโลโก้เนี่ยจนแบตมันหมดหน้าจอมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ มืดๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จแบตแล้วก็เดี๋ยวจะ test ให้เห็นอีกทีนึงครับเพราะตอนนี้แบตนะครับเท่าที่ดูมันจะมีแค่ 3% นะครับจริงๆแค่มันขึ้นหน้าต่างรหัสนะครับพอดีกล้องมันไม่เห็นเดี๋ยวผมจะชาร์จแบตอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้หน้าจอเนี่ยมันสามารถเร่งแสงได้ตามปกติแล้วเดี๋ยวเราจะมา test ให้เห็นอีกทีหนึ่งว่าข้อมูลลูกค้าอยู่ครบไหมแล้วก็อาการที่เราวิเคราะห์แล้วก็ซ่อมไปเนี่ยมันตรงหรือเปล่านะครับโอเคครับหลังจากที่เราชาร์จทิ้งไว้นะครับสักแป๊บหนึ่งแล้วตอนนี้ก็แบตน่าจะมีสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบนะครับเดี๋ยวผมเร่งแสงหน้าจอนิดนึงเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เครื่องเปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับสังเกตได้ว่าแอปพลิเคชันเนี่ยทุกอย่างนะครับอยู่ครบข้อมูลเท่ากับว่าตัวนี้นะครับของลูกค้าเนี่ยปัญหาที่เกิดจากตัวลาย CPU เนี่ยข้อมูลเนี่ยจะอยู่ครบทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผม test นะครับฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับก็ปัญหาที่เราวิเคราะห์นะครับที่ จุดที่มันเกิดนะครับแล้วเราก็ซ่อมทำการแก้ไขก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับปัญหาที่เกิดนะครับตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปว่า iPad Gen 7 นะครับเฉพาะรุ่น Gen 7 นะครับที่เจอบ่อยรุ่นอื่นก็มีโอกาสเจอแต่เจอที่ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยก็คือ iPad Gen 7 ลายคำสั่งใต้ชุด CPU เนี่ยจะชอบมีปัญหานะครับซึ่งอาจจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของกระบวนขั้นตอนการผลิตหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับเคสนี้เพราะว่าแต่มันจะเป็นเฉพาะรุ่นนี้ที่เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องติดดับนะครับใช้ไปอยู่ดีๆดับเปิดไม่ติดนะครับกินเครื่องกินกระแสอ่อนนะครับไม่สามารถทำการบูตเครื่องได้อะไรต่างๆเนี่ยถ้าใช้อยู่ดีๆแล้วเป็นนะครับส่วนมากที่เจอนะครับก็เกิดปัญหาจากชุดลายคำสั่งใต้ CPU อย่างที่เราทำแบบนี้แหละครับก็เลยทำให้เครื่องนี้เราวิเคราะห์ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ซ่อมไปแล้วก็ตรงจุดนะครับก็เครื่องก็สามารถกลับมาใช้งานได้นะครับข้อมูลก็อยู่ครบทีนี้ถ้าถามว่าแล้วถ้าเกิดเป็นอาการแบบนี้มีอาการข้อมูลอยู่ครบ 100% หรือเปล่าก็ต้องแจ้งว่ามันไม่ได้ 100% บางเครื่องอาการติดดับเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่จุดอื่นอย่างเช่นชุดหน่วยความจำนะครับหรือว่าเม็ดที่เขาเรียกว่าเม็ด NAND เม็ดความจุครับถ้าเม็ดนี้เสียเราจะต้องเปลี่ยนใหม่พอเปลี่ยนปุ๊บนะครับข้อมูลในตัวเครื่องของเก่าก็จะหายไปกับเม็ดเก่านะครับอันนี้คือเคสที่เกิดปัญหาจากชุด CPU เคสนี้นะครับที่เกิดปัญหาจากชุด NAND นะครับหรือชุดความจุนะครับแต่พอดีชุดตัวนี้เกิดปัญหาจากชุด CPU เลยทำให้ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยอยู่ครบนะครับโอเคครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เจอปัญหาอาการประมาณนี้โดยเฉพาะรุ่นที่เป็น iPad Gen 7 นะครับย้ำเลยยิ่งเป็นเฉพาะ iPad Gen 7 นะครับถ้าใช้รุ่นนี้อยู่แล้วเกิดปัญหาแปลกๆประมาณนี้ก็สันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่ามีโอกาสเจอปัญหาจากชุดลายคำสั่งชุด CPU แบบนี้ที่ทำไปนะครับโอเคผมเองก็อาจจะต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าขั้นตอนการประกอบเนี่ยมันอาจจะกินเวลาเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปเอาเป็นว่าผมพยายามจะซ่อมแบบเรียวๆให้เห็นว่าจุดที่เราวิเคราะห์และเราทำไปเนี่ยเครื่องเนี่ยมันกลับมาใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปนะครับประกอบกว่าจะประกอบเสร็จอาจจะกินเวลาคลิปมันยาวจนเกินไปก็เอาเป็นว่าผมสรุปว่าตัวเนี้ยสิ่งที่เราวิเคราะห์กระทำไปเนี่ยก็ผลออกมาตามที่เห็นตามในคลิปนะครับเครื่องก็สามารถกลับไปใช้งานได้ตามเดิมทุกฟังก์ชันแน่นอนนะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่หาข้อมูลนะครับที่จะซ่อมโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung iPad นะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับก็เจออาการเสียสอบถามเบื้องต้นเข้ามาก่อนได้นะครับลิงก์ติดต่อที่เราทำไว้นะครับก็กดขยายเพิ่มเติมใต้ลิงก์วิดีโอได้เลยนะครับมีลิงก์ติดต่อที่เป็น Facebook เป็น Line นะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับก็ทักเข้ามาสอบถามอาการเบื้องต้นประเมินอาการราคากันก่อนได้นะครับโอเคผมเองก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ